โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
เรารู้โลกไม่รู้ธรรม แต่พอเรามารู้ธรรมเราก็จะรู้โลกแล้วตอนนี้ ในยุคพระศรีเหมือนกันนะ
ครับ
สมัยท่านอยู่ท่านทำให้ดูได้ในยุคพระศรีอ่ะ
ทำให้ดูได้เลย
ใช่ ยุคพระศรีไม่ยุคธรรมดายุคผู้มีบุญนึงนะ ไม่มีไม่มีโลกไม่มีอะไรเลยไม่มีทำมาหากินอะไรเลย เสวยบุญเหมือนสวรรค์เลยตัว อยากกินอะไรก็กินได้
โอ้ ครับ
ผลไม้รากไม้เนี่ยสัตว์กับคุยกันได้ แค่กินเนี่ยมันมันมี คือมันมีบุญอ่ะในโลกมันเป็นบุญหมดเลยอ่ะ
ครับ
มันใช้รูปรสกลิ่นเสียงเป็นบุญเลยรูปนามเป็นบุญเลย
อืม
เด็กนี่ออกมาแล้วเนี่ยท่านบอกเนี่ยแค่เนี้ย นมออกมาจากนิ้วมือเลย
ดูดนมเองได้นะ
ใช่ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แค่ยื่นมือก็ยื่นเอา ให้เด็กมันกินมันก็นั่นแล้ว
อืม
ผู้หญิงผู้ชายมันก็เหมือนกันเลย
ครับ
หมายถึงว่าผู้หญิงกันหน้าเหมือนกันเลย ผู้ชายกันหน้าเหมือนกันเลย มีคนถามท่านบอกว่าเอาแล้วถ้าเขาจะรู้ได้ไงเมียใครเป็นเมียใคร <laughs> ท่านบอกเขารู้ว่า ผู้หญิงผู้ชายแต่งงาน ห้าพันปีฮะ อายุห้าพันปี นี่ถ้าเราให้ฟังนะพูดถึง แท้จริงต้องรอไปเกิด ประมาณนั่นแหละ <laughs> มันไม่เหมือนยุคนี้ยุคนี้เป็นยุคปัญญาธิกะนะ ร้อยปีโอ้ร้อยปีเนี่ย มันมีสารพัดขึ้น น่าศึกษานะยุคนี้ เรียนยุคนี้นะท่านบอกเรียนดีที่สุดแล้ว ถ้าไปเรียนยุคที่มี <laughs> มีศีลธรรมจะเรียนยังไงอะตุ <laughs> ด่ากันสักหน่อยก็ยังไม่มีเลยเออ บุญล้วนๆเลย ต้องไปเกิดเสวยบุญนะ เสวยบุญอย่างนั้นนะไม่มีอะไรเลย ไม่มีบาปสักนิดเลย
ครับ